หนังสือ AI Art นะครับเขาแจก prompt เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูว่า prompt ที่เขาแจกเนี่ยมันใช้ได้ไหมนะครับ ไปดูครับ
I was busy thinking.
มาเพื่อนๆ ป้ายยา AI Art นะครับ หนังสือของพี่ชายผมเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดู prompt นะครับ เพราะว่าเล่มนี้แจก prompt ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเล็งมาแล้วผมจะเอาอันไหนนะครับ เอาอันนี้ เอาอันนี้ อันนี้ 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 เนี่ยเห็นไหมที่เป็นอาหารตรงเนี้ยครับซีฟู้ดเนี่ย แล้วเขาก็จะแจก prompt เห็นไหมครับ มี prompt แจกแล้วก็อื่นๆเขาแจกเต็มเลยนะ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์คำสั่งเพิ่มเติมได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาก๊อป prompt กัน prompt นี้นะ prompt นี้นะครับ วิธีการก๊อปเนี่ยใครที่ใช้ iPhone เนี่ยมันง่ายมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Android ทำได้หรือเปล่านะ ก็คือเราก็ถ่ายรูปเว้ย ถ่ายรูปถ่ายนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วยังไงต่อ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เปิดรูปแล้วก็ เราก็สามารถที่จะกดค้างครับ แล้วมันก็สามารถก๊อปข้อความได้เลยเว้ยทุกคน มันโหดมาก เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมติเราถ่ายรูปมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเปิดรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย ผมถ่ายรูปมาแล้ว อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ่ายรูปอาหารเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมอาจจะไม่ชัดเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องด้านเมียเดียวนะครับนี่อันนี้ เห็นไหมแล้วผมก็แตะค้างครับ มันก็ให้เราเลือกทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ เห็นปะมันก็จะปาดให้ทั้งหมดเลยครับ มันปาดแล้วเห็นปะเนี่ยปาดแถบละก็ก๊อปนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ line นะครับ ผมมาใส่ line แล้วก็ก๊อปใน line มาแปะในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ สะดวกเว้ยไม่ต้องพิมพ์เพราะว่าแม่งยาวจัดเลยนะครับ ลองดูนะครับ ผมก๊อปแล้ว เดี๋ยว ก๊อปปี้นะครับ แล้วก็เอามาวางใน midjourney ครับ ที่เป็นเว็บไซต์นะ วางปุ๊บนะครับ แต่ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ V เนี่ยคือเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้เข้าไป 6.1 ละ เอา 6.1 แล้วกันนะครับ แล้วก็ 16:9 คือสัดส่วนครับ ผมจะเอา 3:2 นะครับ เอาไปขายใน Stock Photo นะครับ เป็น 3:2 นะครับ โอเค ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ คือแบบขอแบบไม่เปลี่ยนก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วก็รอนะครับ รอเขา gen นะครับ เป้าหมายคือรูปนี้ ดูอีกทีนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่ชายผม <laughs> สอนดีไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวรู้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็เดี๋ยวพิกัดนะครับ ใส่ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเห็นคลิปนี้แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะครับ ลองหาดูนะครับ เล่มนี้ดีนะครับ ยืนยันเลยนะครับ เนื้อหามีผมเล่นคอนเทนต์เพียบเลยนะครับ อุ๊ย ว้าว ต้มยำกุ้ง โอ้โห ดูอันนี้ ดูอันนี้ โอ้โห นี่ โอ้โห เป็นไง ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย ให้อันนี้มาแล้วก็ สวยใช้ได้เลยนะครับ แม่ลูกพี่ผมนี่ไม่ธรรมดานะครับ รูปอื่นล่ะ โอ้ อันนี้ก็เห็นแล้วหิวเหมือนกันนะ โอ้ดูกุ้งดิทุกคน กุ้งนี่เนียนกิฟเลยเว้ย ได้ โอ้ได้4ภาพเลยหรือเปล่า โอ้โห อันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องถ้วยที่มันเบี้ยวครับ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่เอาดีกว่า ไม่เอาส่งรูปเนี้ย เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง <laughs> เจนถ้วยมันไม่กลมเว้ย <laughs> AI มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ต่อมา เฮ้ย อันนี้เห็นแล้วหิวเลยทุกคน ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ สรุปลูกพี่ผมได้อยู่ ได้อยู่ ต้องให้เครดิตกันหน่อย แล้วก็ prompt อื่นๆนะ บทเนี้ยให้ทั้งบทเลยนะครับ บทเนี้ย เนี่ย เห็นไหมลองดูนะครับ มีแจก prompt เต็มเลยครับทุกคน มีหลายหมวดนะ เป็นรูปคนรูปอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ มันจะอยู่ที่บทที่แป๊บนะครับ มันจะอยู่ โอ้โห แม่งเยอะมากทุกคน บทที่6ครับ บทที่6 บทที่6ก็คือให้ prompt นะครับ อยู่ที่หน้า133 นะครับ จัดไปพิกัดแปะให้นะครับ โอเค ส่วนลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็จะมีหนังสือ AI ด้วยนะครับ เดี๋ยวแถมเล่มนี้ด้วยนะ ChatGPT ครับ เดี๋ยวก็แปะพิกัดให้ เล่มนี้ก็ดีครับ มันต้องใช้คู่กันนะครับ มันถึงจะเทพนะครับ แล้วก็ลิงก์ Affiliate อื่นๆด้านล่างก็สามารถสนับสนุนกันได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคน